ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
บทที่ 115 เงาของทรัพย์สมบัติ บีดฟื้นตัวจากการทัศนศึกษา และกลับเข้าสู่เกม Royal Road แต่เขารู้สึกไม่ค่อยดีนัก และทั้งหมดเป็นเพราะซอยุนผมประมาทเกินไปวีดเคยเผชิญหน้ากับผู้คนมาหลายประเภท มนุษย์ที่มุ่งร้าย โดยพื้นฐานแล้ว มนุษย์ทุกคนต่างเป็นกาฝากที่ดูดเลือดจากผู้อื่น ผู้ที่อ่อนแอจะอยู่ข้างผู้ที่แข็งแกร่ง และจะสวามิภักดิ์ต่อผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ผู้ที่ไม่ระมัดระวัง และไม่ลังเลที่จะไว้ใจผู้อื่น มีแต่จะตกเป็นเหยื่อของการถูกเอารัดเอาเปรียบในโลกนี้ สาเหตุหลักของความแตกแยกมักจะเกิดขึ้นเมื่อสมาชิกในครอบครัวไม่ได้รับค่าจ้างที่เพียงพอ เงินเดือนแรกที่เขาจะได้รับจากการทำงานคือ 600,000 วอน ซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพขั้นต่ำ แต่ในตอนนั้นเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก มันเป็นครั้งแรกที่เขาได้รับค่าแรงเต็มจำนวน และด้วยเงินก้อนนั้น เขาวางแผนที่จะไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องสาว และคุณย่า เขารู้สึกยินดีอย่างแท้จริง แต่ถึงแม้จะได้รับค่าแรงต่ำเช่นนั้น ประธานก็ยังไม่จ่ายเงินให้เขาเต็มจำนวน โดยอ้างเงื่อนไขต่างๆ เช่นประกันการว่างงาน หรืออะไรก็ตาม เพื่อหักเงินจากเขา โดยกล่าวว่าเพื่อนร่วมงานไม่กี่คนลาออกจากโรงงานเมื่อเดือนที่แล้ว ดังนั้นในฐานะผู้ว่างงาน แต่ละคนจะได้รับเงิน 30,000 วอนจากคุณหลังจากการคำนวณที่ยุ่งยากทั้งหมด เพื่อดึงเงินกลับเข้าโรงงาน เขาก็ได้รับเงินรวม 450,000 วอน พวกเขาหักเงินไปถึง 150,000 วอน เดือนถัดมาก็เกิดเรื่องเดียวกันขึ้น โดยอ้างว่าเป็นค่าประกันการจ้างงานผู้เยาว์ผิดกฎหมายซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่รู้ จึงทำได้เพียงเชื่อเท่านั้น และเมื่อได้รู้ความจริงจากเพื่อนร่วมงานในภายหลัง เขาก็ตัวสั่นด้วยความรู้สึกถูกหักหลัง ความโกรธไม่ได้มีเพียงต่อประธานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเพื่อนร่วมงานของเขาด้วย ซึ่งมักจะพูดจาหวานล้อมให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นน้องเล็ก และด้วยความขยันหมั่นเพียร เขาจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ การรู้ว่าเขาถูกประธานโกงก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การพบว่าคนที่เขาทำงานด้วยใช้คำพูดเหล่านี้เพื่อเยาะเย้ยเขานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง บีดรู้ดีว่าเขาตกต่ำที่สุด เช่นเดียวกับนักพนัน ขี้เมา และคนที่มีหนี้สิน ซึ่งไม่มีความหวังในการใช้ชีวิตเลย และเมื่อตกลงไปในหลุมครั้งที่สอง การปีนขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นเรื่องยาก ดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อใจใครได้ง่ายๆลียอน มั่นใจว่าจากการที่เขาต้องทนทุกข์ทรมาน เขาได้เห็นผู้คนในหลายแง่มุมแล้ว แต่ตรงกันข้าม ซอยุนเป็นคนแรกที่แตกต่างจากคนที่เขาเคยเห็นมาโดยสิ้นเชิง รูปปั้นที่เสร็จสมบูรณ์ รูปปั้นที่เสร็จสมบูรณ์นั้นไม่ได้สวยงามเลย ระดับของมันอาจถือเป็นแค่ของที่ระลึก แม้ว่าจะมีความคล้ายคลึงอยู่บ้าง แต่ก็ยากที่จะจับความรู้สึกของซอยุนในโลกจริงได้ การขาดเวลา เครื่องมือ วัสดุ และสิ่งต่างๆที่ทวงอยู่ในใจเขาล้วนไม่เป็นกำลังใจเลย ด้วยความตั้งใจจริงใจที่สุด เขาแอบใส่มันลงในกระเป๋าของเธอฉันกำลังชดใช้หนี้บางส่วนที่ติดค้างคุณเหมือนกับรูปปั้นหลายชิ้นที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างเปิดเผย ไม่มีความลับใดจะเก็บไว้ได้ตลอดไป นี่เป็นเพียงท่าทางของการยินยอมจากเขาเพื่อแสดงว่าเขายอมก่อนหากวันหนึ่งมันจะถูกค้นพบเขาต้องการให้แน่ใจว่าอย่างน้อยในชีวิตจริงเขาจะไม่ถูกทุบตีจนตายสำหรับนักเล่นเกมสายดาร์กการตายใน Royal Road มีความสัมพันธ์โดยตรงกับการสูญเสียทางการเงินแต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วการที่มันเป็นเพียงแค่เรื่องในโลกจริงก็เป็นเรื่องที่ปลอบใจอย่างไรก็ตามซอยุนที่ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้โกรธเธอเงียบเหมือนเดิมตั้งแต่เหตุการณ์การเตรียมอาหารบางครั้งเมื่อเธอมองลียอนใบหน้าของเธอก็แดงขึ้นด้วยเธอยังเมาอยู่เหรอไม่สินั่นดูเหมือนเธอจะโกรธลียอนกำลังคาดเดาแต่เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ใบหน้าของซอยุนเป็นเช่นนั้นเป็นเรื่องง่ายๆฉันปล่อยให้เขาเห็นฉันนอนหลับซอยุนก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวคนหนึ่งเธอไอที่ปล่อยให้เขาเห็นใบหน้าที่หลับไหลของเธอและสีแดงบนเข่าของเขาหมายความว่าเธอได้ทำเช่นนั้นมาเป็นเวลานานแล้วหัวฉันหนักเหรอเธอมีความคิดจินตนาการทุกรูปแบบที่วิ่งอยู่ในหัวแม้แต่จมูกของเธอก็ย่นด้วยความกังวลดังนั้นทุกครั้งที่เธอหันไปมองหน้าลียอนใบหน้าของเธอก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆด้วยความอายเรื่องไก่และการปกป้องแต่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อพวกเขากลับไปรวมกลุ่มทัศนศึกษาไก่ที่ลียอนนำมาครึ่งซอสครึ่งทอดพวกเขายังมีอาหารเหลืออยู่มากก่อนที่จะกลับสู่แผ่นดินใหญ่อย่างปลอดภัยดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้กินอาหารมากนักระหว่างการทัศนศึกษาอย่างที่เขาคิดลียอนมักจะทำอาหารให้นักฝึกโดจังเสมอเมื่อพวกเขาไปฝึกดังนั้นคราวนี้เขาจึงซื้อส่วนผสมโดยอิงจากข้อมูลที่ได้รับมาอย่างคร่าวๆอย่างไรก็ตามความอยากอาหารของนักเรียนทั่วไปไม่เหมือนกับพวกเขาแถมวันนี้เป็นวันที่2ของการเดินทางรอบเกาะด้วยเรือดังนั้นความหิวที่สะสมจึงไม่มากเท่าเมื่อก่อนทำให้มีส่วนผสมอาหารเหลืออยู่เป็นจำนวนมากมันเกิดขึ้นระหว่างการแจกจ่ายอาหารที่เหลือเมื่อมินสุราถามขึ้นมาทันทีแล้วไก่เราจะทำยังไงผมเอามาจากบ้านเพื่อกินคุณอยากได้ไหมลียอนตอบอย่างสงบมันเป็นคำถามที่ชัดเจนเกินไปถ้ามินสุราจะได้ไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดมันก็จะเป็นประโยชน์มากกว่าการแบ่งส่วนเนื้อสัตว์หรือส่วนผสมอาหารอื่นๆให้เขาแต่ความจริงคือมินสุราจะลำบากในการนำไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดกลับบ้านลียอนจึงเสริมว่าถ้าคุณอยากได้ผมบิดคอตอนนี้เลยก็ได้เขากำลังเสนอความช่วยเหลือแต่ทันใดนั้นซอยุนก็แสดงสีหน้าตกใจใบหน้าดูเหมือนจะร้องไห้เธอกอดไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดไว้แน่นโดยไม่คิดจะปล่อยลียอนในสถานการณ์นี้ไม่รู้ถึงความจริงจังของสถานการณ์เอามานิยาเล่นกับอาหารแต่เธอก็ยังคงถือไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดไว้อย่างดื้อรั้นลียอนคิดว่าบางทีซอยุนอยากกินไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดถ้าคุณยืนกรานจะเอาไปก็ได้งั้นคุณก็จะไม่ได้รับส่วนผสมอาหารอื่นๆนะงั้นช่วยส่งมาให้ผมสักครู่นะผมจะบิดคอมันเร็วๆลียอนเอื้อมมือออกไปอย่างไม่คิดแต่ทันใดนั้นน้ำตาก็ไหลออกจากตาองค์ซอยุนในไม่กี่วินาทีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจก็พุ่งตรงมาที่ลียอนซอยุนที่อยู่กับไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดนั้นน่ารักเกินไปไม่มีใครจินตนาการได้เลยว่าเธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการป้อนเมล็ดข้าวให้มันระหว่างการทัศนศึกษาและด้วยเหตุนี้เธอจึงเกิดความรู้สึกผูกพันกับมันเธอจับมันไว้ด้วยความตั้งใจที่จะปกป้องเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงร้องไห้ใครทำดูเหมือนจะเป็นเพราะไก่ตัวนั้นดูเหมือนเขาพยายามจะเอาไก่ไปแล้วทำให้รุ่นพี่ซอยุนร้องไห้เขาทำแบบนั้นได้ยังไงพลังการแสดงออกของน้ำตาของหญิงงามนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นระหว่างการทัศนศึกษานั้นพังทลายลงในพริบตาราวกับว่าเขาถูกนำไปประหารชีวิตโดยไม่มีเหตุผลแม้แต่น้อยบ้าจริงลียอนอยากจะต่อยตัวเองทำไมเขาถึงไม่ตั้งรับกับซอยุนในจุดนี้เขาคาดการณ์ว่าเธอจะซ่อนความชั่วร้ายของเธอมาตลอดและเขาก็ถูกตำหนิที่ปล่อยการป้องกันลงไป นี่เป็นเพราะเขาได้รับรายละเอียดที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับซอยุน เธอมีออร่าที่สามารถสร้างความประทับใจในใจผู้คนว่าเป็นผู้หญิงที่ดีที่รักชีวิต ในทางกลับกัน ลียอนกลับได้รับสายตาที่มองราวกับว่าเขาเป็นคนป่าเถื่อน และโหดร้าย ลียอนตกเป็นเหยื่อตามธรรมชาติฉันกำลังแบ่งเนื้ออย่างขยันขันแข็งที่นี่ และจู่ๆเรื่องก็เปลี่ยนไปเป็นการปกป้องสัตว์ในจุดนี้ ลียอนมองซอยุนอย่างเฉียบขาด เธอกำลังร้องไห้โดยไม่มีเสียงขณะมองไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดด้วยความรักคุณก็อยากกินมันเหมือนกันสินะลียอนกำลังเสนอว่าจะบิดคอให้ แต่สำหรับเขาแล้ว ดูเหมือนว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับเธอคุณอยากจะสัมผัสมันด้วยมือของคุณเองใช่ไหม ฉันพนันได้เลยว่าทันทีที่คุณกลับถึงบ้าน คุณก็จะบิดคอมันเองมันอันตรายสำหรับเขาที่จะเดินหน้าต่อไปในทางนี้ ดังนั้นเขาจึงถอยหนึ่งก้าวเขาอยากจะเอาชนะซอยุนได้อย่างน้อยหนึ่งครั้งรอสักครู่ ดูเหมือนจะมีความเข้าใจผิดกันเล็กน้อย มันเป็นแค่เรื่องตลก คุณคิดว่าผมอยากกินไก่ตัวนั้นจริงๆเหรออันดับแรก ลียอนตัดสินใจที่จะใช้ท่าทีที่มีจริยธรรม จุดประสงค์คือเพื่อหลอกลวงสาธารณชนโปรดส่งไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดคืนให้ผมด้วย ผมเลี้ยงมันมาตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบ และที่จริง ครอบครัวของมันทั้งหมดก็อยู่ที่บ้าน ดังนั้นถ้ามันไม่กลับไป แม่ไก่ก็จะเสียใจมากเหตุผล และความชอบธรรม มันเป็นเพียงช่วงสั้นๆ แต่ซอยุนไม่สามารถโต้แย้งตักกันนั้นได้ แม้ว่าซอยุนจะสามารถอ้าปากเพื่อแสดงความตั้งใจของเธอได้ เธอก็ไม่สามารถเอาชนะลียอนในสถานการณ์นี้ได้ส่งมันมาให้ผมลียอนเอื้อมมือไปหาไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดอีกครั้งอย่างมั่นใจ ทันใดนั้น กุ๊กกุ๊กเดะไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดที่เตรียมพร้อมอยู่นั้นจิกเขา ไก่ที่เคยเป็นของลียอนปฏิเสธที่จะกลับไปหาเขา การต่อสู้กับโตดีม บีดพร้อมกับจอมจิต และเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆกำลังกลับไปโจมตีปราสาทโตดีมอีกครั้ง เหลือปราสาท 32 แห่ง จากนี้ไป เราจะมุ่งเป้าไปที่ปราสาทที่มีม้ายูนิคอร์นและเพกาซอไม้หันอากาศสอย่างน้อย 40 ตัว ดังนั้นอย่าประมาทในขณะนี้ พวกเขาคุ้นเคยกับการต่อสู้ในปราสาทโตดีมามากเกินไป จนวีดไม่อยากให้พวกเขาผ่อนคลายเกินไป แต่ผลที่ได้นั้นน้อยมากล้อมเขาจัดการเขาตั้งแต่แรก จอมจิตก็คุ้นเคยกับการเสี่ยงชีวิตในการต่อสู้ขณะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่แล้ว แม้จะไม่มีประสบการณ์ อาวุธ และชุดเกราะที่จำเป็นในการเดินหน้า พวกเขาก็ล้อมศัตรูจำนวนมาก และยุ่งอยู่กับการโจมตีแขนขาของศัตรูแล้ว ส่วนวีดนั้น ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป เขาก็ไม่ได้จับตาดูพวกเขาเลย คุณเพน คุณเมลอน เพกาซัสกำลังพยายามใช้เวทมนต์ คุณโรมานา ลองสกัดการอัญเชิญธาตุของยูนิคอร์นได้เมื่อใดก็ตามที่พวกมันเริ่มใช้เวทมนต์ ระดับความยากก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ดังนั้นปาร์ตี้จะต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อหยุดยูนิคอร์นและเพกาซัสจากการทำเช่นนั้น ตั้งแต่แรก หากมีระยะห่างระหว่างสองกองกำลัง การต่อสู้ก็จะกลายเป็นความพ่ายแพ้ในทันทีสำหรับกองกำลังของวีด หากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 40 ตัวนี้ใช้การอัญเชิญธาตุและเวทมนต์ มันจะต้องส่งผลร้ายแรงต่อกองกำลังฝ่ายตรงข้าม อย่างไรก็ตาม โชคดีที่พวกมันมักจะพุ่งเข้าใส่ก่อนในตอนแรกไม่มีทางเพื่อนจอมจิตรู้สึกสนใจเป็นครั้งแรกหลังจากไม่ได้รู้สึกแบบนี้นาน ไม่มีอะไรใน Royal Road ที่จะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นจนเหงื่อซึมได้ ในโลกจริง เขาเคยเผชิญหน้ากับการต่อสู้หลายร้อยครั้ง และทุกครั้งเขาก็รอดชีวิตมาได้ การเอาชนะความกังวลเรื่องความเป็นความตายเป็นวิธีที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าจะมีผู้ที่ก้าวร้าวต่อเขาอย่างไร้ความหวัง แต่ตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาก็ไม่เคยถูกท้าทายอย่างจริงจังเลย แม้ว่าเขาจะถูกตำหนิหลายครั้งเนื่องจากการต่อสู้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง การต่อสู้คือเหตุผลที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นกับการมีชีวิตอยู่ ท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือด จอมจิตมองไปรอบๆครู่หนึ่ง ยูนิคอร์นและเพกาซัสกำลังอาละวาดขณะที่ผู้ฝึกกำลังต่อสู้เพื่อหยุดพวกมันเพื่อนร่วมรบและเพื่อนร่วมงานของพวกเขาก็ชักอาวุธเพื่อเอาชนะทุกคนต่างต่อสู้กันอย่างสิ้นหวังราวกับว่านี่คือความเร่งด่วนที่แท้จริงของสงครามกลยุทธ์การล้อมแม้จะดูอันตรายแต่ก็สามารถยันการเคลื่อนไหวที่ดุร้ายของสัตว์ประหลาดไว้ได้เป็นอย่างดีให้ฉันไปคืนนี้ได้กินเนื้อยูนิคอร์นหน่วยภายใต้การนำของจอมจิต2และจอมจิต3ตะโกนจอมจิตและผู้ฝึกสอนรู้สึกพึงพอใจในขณะที่ต่อสู้ซึ่งจุดประกายจิตวิญญาณการต่อสู้ของนักฝึกด้วยพวกเขายังคงใช้กลยุทธ์การต่อสู้นี้ต่อไปโดยไม่ยอมถอยแม้แต่น้อยดาบของเราอยู่ยงคงกระพันดาบของเราอยู่ยงคงกระพันจอมจิตตะโกนสโลแกนของพวกเขาพร้อมกันแม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นสงครามพวกเขาก็ไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยวานยองทำให้สัตว์ประหลาด7ตัวหลับไปได้ถึงกระนั้นก็ยังเหลือสัตว์ร้ายอีก34ตัวและสถานการณ์ก็ยังคงท่วมท้นในขณะที่สามารถยันสัตว์ศักดิ์สิทธิ์2ตัวนี้ไว้ได้จอมจิต5คนก็เสียชีวิตไปแล้วในขณะที่ชุดเกราะเน่าๆที่ทำจากกระดูกมังกรที่พวกเขาสวมใส่นั้นช่วยเพิ่มการป้องกันหลักแต่หากถูกโจมตีด้วยการเจาะที่สร้างความเสียหายอย่างมากความเสียหายก็จะส่งผลโดยตรงต่อร่างกายของพวกเขาเหตุผลที่หลายคนสามารถรอดชีวิตมาได้ก็เป็นเพราะการจัดระเบียบของกลยุทธ์การล้อมที่พวกเขาฝึกฝนในขณะที่สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเนื่องจากความเสียหายที่สะสมจากการโจมตีของยูนิคอร์นและเพกาซัสบีดก็ตะโกนขึ้นมาโทริโทริในเสื้อคลุมสีดำกำลังเล่นกับเพกาซอไม้หันอากาศสอย่างสง่างามตอบกลับว่าเรียกทำไมเราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วคุณอย่ามุ่งเน้นไปที่สัตว์ร้ายตัวเดียวให้ดึงความสนใจของพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่อพวกมันไปพูดง่ายๆคือยอมโดนซ้อมบีดก็สั่งเดทในแบบเดียวกันแวนเฮามุ่งเน้นไปที่การป้องกันมากกว่าการโจมตีตามคำสั่งของท่านเจ้านายเดทไนท์แสดงความภักดีแต่โทริไม่ให้ความร่วมมือหากเขาฆ่าพวกมันได้ด้วยตัวเองการเติบโตของเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่เขาไม่อยากแบกรับการโจมตีทั้งหมดของพวกมันเพียงลำพังขอโทษด้วยแต่ฉันจะไม่ทำตามที่คุณขอโทริปฏิเสธง่ายๆความสัมพันธ์แบบผู้ใต้บังคับบัญชาที่เขามีกับวีดได้สิ้นสุดลงแล้วดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำตามคำขอของวีดในครั้งนี้นอกจากนี้ตอนนี้เขากำลังต่อสู้อย่างเต็มที่จนไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้อีกแล้ววีดตะโกนขึ้นฉันจะมอบมาปันให้โทริไม่เข้าใจสิ่งที่พูดและกระพริบตาทำไมคุณจะได้ดื่มอย่างเต็มที่ไงถ้าเป็นเงื่อนไขนั้นก็โอเคตกลงวีดยอมขายมาปันเพื่อข้อตกลงนี้โดยสมัครใจคุณวีดมาปันทำหน้าบึ้งแต่วีดยังคงใจเย็นนี่คือการต่อสู้ของคุณเพื่อหาสมบัติเพิ่มสมบัติกลืนมาปันกลืนน้ำลายที่อัดแน่นเข้าไปสมบัติที่ได้มานั้นไม่เหมือนกันทั้งหมดสมมุติว่าชิ้นส่วนที่แพงที่สุดจากหมาป่าหรือสุนัขจิ้งจอกคือกรงเล็บและเขี้ยวถ้าหาได้แต่ของที่ได้จากยูนิคอร์นและเพกาซัสจะอยู่ในมิติที่แตกต่างไปจากนั้นโดยสิ้นเชิงสำหรับสมบัติแต่ละชิ้นสามารถได้รับทองได้มากกว่า10เหรียญมาเป็นตะโกนโปรดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมการต่อสู้เพื่อสมบัติและการเติบโตขนมปังเค้กเครื่องดื่มตัวหนังตั๋วคอนเสิร์ตฟิกเกอร์เกมซีดีประยานน้อยหลอบประยานน้อยเมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการสิ่งเหล่านี้เขาก็จะไปขายเลือดดังนั้นตั้งแต่เด็กเขาจึงหาเงินด้วยการขายเลือดการทำเช่นนั้นตอนนี้จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตริกับมาปันอยู่ข้างๆกำลังสกัดการโจมตีจากยูนิคอร์นและเพกาซัสทั้งสองฝ่ายเมื่อใดก็ตามที่พลังชีวิตของเขาลดลงเขาจะฝังเขี้ยวลงในต้นคอของมาปันและดูดเลือดเสริมทอร์นาโดบาเลตโทริใช้ทักษะของเขาโดยไม่ลังเลเลยหลังจากนั้นมาปันที่ยืนดูอยู่ข้างสนามซึ่งไม่เหมาะกับการต่อสู้ก็มีช่วงเวลาที่ตึงเครียดหลายครั้ง ต้องขอบคุณการโจมตีแบบกองโจรและการล่อเป้าของโทริทำให้ผู้ฝึกสามารถผลัดกันพักได้จากนั้นบีดก็เริ่มมุ่งเน้นไปที่การโจมตีทีละตัวและล้มพวกมันลงเนื่องจากการไม่สามารถมุ่งเน้นความรุนแรงของการโจมตีได้การต่อสู้จึงยืดเยื้อออกไปเกือบ2เท่าของเวลาปกติและได้รับชัยชนะในที่สุดชัยชนะและรางวัลต่อสู้กับชินซูในปราสาทโตดีมแห่งที่16ปราสาทที่เหลือ31ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น60ได้รับประสบการณ์การต่อสู้เพิ่มขึ้น 60% ได้เวลาพักผ่อนแล้วพวกเขาได้รับชัยชนะหลังจากผ่านการต่อสู้ที่ยากลำบากมากมายแต่ก็ยังเหลือปราสาทอีกกว่า30แห่งอะไรแบบนี้เป็นเคลสดับเอสินะจอมจิต2ยิ้มอย่างภาคภูมิใจน่าสนใจดีนะมันทำให้ขนลุกเลยจอมจิตกำลังเตรียมตัวที่จะสิ้นสุดการพักผ่อนและกลับไปต่อสู้แล้วมาเถอะไปกันเถอะน่าเสียดายที่เราเหลือการต่อสู้ที่น่าสนใจแบบนี้อีกแค่30ครั้งเท่านั้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการต่อสู้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพนและปาร์ตี้ก็รวบรวมพลังการต่อสู้นั้นยากลำบากแต่ก็คุ้มค่ามากการมุ่งเน้นระหว่างการต่อสู้มีแต่การต่อสู้ที่ตรงหน้าโดยไม่มีการหยุดพักแม้แต่น้อยสัตว์เทพที่พวกเขาต้องต่อสู้ในตอนนี้มีจำนวนมากกว่า60ตัวเสมอทุกการต่อสู้ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่มีใครอู้เลยระหว่างการต่อสู้ในปราสาทแห่งที่19กับสัตว์ร้ายเหล่านี้จอมจิตผู้ฝึกสอนและผู้ฝึกทั้งหมดได้ข้ามขีดจำกัดของเลเวล293อัตราการเติบโตนั้นน่าทึ่งมากนอกเหนือจากการได้รับคะแนนประสบการณ์พื้นฐานจากยูนิคอร์นและเพกาซัสประสบการณ์การต่อสู้เพิ่มเติมก็เป็นสิ่งที่ได้รับมากที่สุดหลังจากดูระดับของเขาแล้วจอมจิต9ก็พูดว่าการเก็บเลเวลเป็นเรื่องง่ายจอมจิต11เห็นด้วยนั่นสิเมื่อเราล่าเองที่นี่และที่นั่นมันช้ามากเมื่อเทียบกับความง่ายในการเก็บเลเวลเมื่อเราล่ากับวีดทันทีที่ได้ยินเพนก็เริ่มเวียนหัวโดยปกติเมื่อผู้คนได้ยินคำเหล่านี้พวกเขาจะกระโดดขึ้นตะโกนการเก็บเลเวลด้วยวิธีนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะการเก็บเลเวลเกินระดับ200นั้นคล้ายกับการติดอยู่ในการจราจรเนื่องจากจุดประสบการณ์ที่ต้องใช้ในการไปถึงระดับถัดไปเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณแม้แต่การฆ่ามอนสเตอระดับใกล้เคียงกันก็ยังให้ EXP เพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลยอย่างไรก็ตามจอมจิตไม่รู้ความหมายของความเหนื่อยล้าทางจิตใจพร้อมกับการเคลื่อนไหวร่างกายที่มากเกินไปการล่า18ชั่วโมงต่อวันและยิ่งกว่านั้นเมื่อได้ล่าเป็นกลุ่มที่นี่บีดเร็วผิดปกติเพียงแค่เข้าร่วมปาร์ตี้ที่เขานำพวกเขาก็ถูกบังคับให้เข้าสู่การต่อสู้ที่เขาสร้างขึ้นความเร็วในการล่าที่ไร้สาระกินและล่าเขาผลักดันพวกเขาให้ถึงขีดจำกัดระดับของวีดอยู่ที่347ด้วยความเร็วที่น่าตกใจแต่นั่นเป็นเพียงระดับเท่านั้นไม่ได้กล่าวถึงการเติบโตด้านอื่นๆของเขาทักษะและความชำนาญการฟันดาบการยิงธนูเวทมนต์และทักษะการต่อสู้ประเภทอื่นๆการพัฒนาทักษะการโจมตีก็มีการเติบโตเช่นกันการก้าวข้ามระดับกลางและไปถึงระดับสูงของทักษะต่างๆด้วยวิธีการทั่วไปนั้นยากเนื่องจากมีทักษะมากมายอย่างไรก็ตามที่นี่ง่ายกว่าด้วยความแข็งแกร่งของมอนสเตอที่เขาต่อสู้ด้วยการโจมตีที่แม่นยำเพื่อเพิ่มอัตราการโจมตีที่โดนมอนสเตอที่สูงกว่าระดับของคุณคุณจะได้รับจำนวนที่มากกว่าปกติด้วยวิธีนี้ความชำนาญของทักษะของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันจากนั้นเมลอนก็ถามราวกับว่ามันผุดขึ้นมาในความคิดของเธอทันทีโอ้คุณวีดครับทำไมคุณถึงยังไม่แกะสลักรูปปั้นตอนนี้เลยการเย็บปักถักร้อยการตีเหล็กผ้าพันแผลสมุนไพรการทำอาหารและทักษะการต่อสู้บีดได้เพิ่มความชำนาญของทักษะอื่นๆทั้งหมดแต่ไม่ใช่การแกะสลักเธอค่อนข้างอยากรู้เหตุผลว่าทำไม สำหรับวีดมีสถานการณ์บางอย่างจนถึงตอนนี้เขาใช้เวลาว่างในการเฉือนไม้เพื่อทำรูปปั้นไม้เท่าที่จะทำได้แต่เขาไม่ได้พยายามสร้างบางสิ่งอย่างจริงจังประติมากรรมขนาดใหญ่ไม่มีพื้นที่พอที่จะสร้างสิ่งนั้นการสร้างประติมากรรมขนาด10 เมตรขึ้นไปหมายถึงการต้องอยู่ใกล้ประติมากรรมและทำงานกับมันเป็นสัปดาห์สัปดาห์การจัดหาวัสดุก็เป็นปัญหาเช่นกันดังนั้นนอกจากการสร้างประติมากรรมขนาดใหญ่แล้วเขายังต้องหาสิ่งที่เหมาะสมกับขนาดพร้อมกับความยากลำบากในการหาวัสดุที่มีค่านอกจากนี้โตดีมยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบและประติมากรรมจำนวนมากพวกเขายังไม่พบผลงานคลาสสิกหรือผลงานชิ้นเอกเลยแต่ก็มีประติมากรรมและภาพวาดที่ดีพอที่จะเพิ่มความชำนาญจากการชมดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องสร้างผลงานชิ้นใดบีดอธิบายง่ายๆแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานยังไม่มาและในปราสาทแวมไพร์โตดีมมีภาพวาดและประติมากรรมอีกมากมายที่ยังไม่ถูกค้นพบอ๋ออย่างนั้นเองเมลอนเชื่ออย่างรวดเร็วและไม่คิดจะเจาะลึกวานยองดูเหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างแล้วถามว่ามันจำเป็นต้องเป็นต้นไม้หรือหินชนิดใดชนิดหนึ่งที่คุณถึงจะแกะสลักได้หรอคะหรือคือฉันคิดว่าถ้าเป็นสิ่งที่คุณอยากจะแสดงออกเรื่องแบบนั้นก็ไม่น่าจะสำคัญเท่าไหร่ไม่ใช่หรอคะในปราสาทของแวมไพร์ประติมากรรมส่วนใหญ่ที่พบถูกแกะสลักลงบนผนังหรือเพดานแม้ว่าบางชิ้นจะเรียบง่ายเกินไปและไม่เหมือนรูปปั้นที่แกะสลักอย่างยิ่งใหญ่เพื่อดึงดูดความสนใจมากนักวานยองสงสัยว่าทำไมมันต้องเป็นสิ่งที่มีรูปร่างทางกายภาพเพื่อสร้างรูปปั้นด้วยเล่ายีดนึกถึงหอคอยแห่งแสงที่เขาสร้างในโมราตาแทนที่จะเป็นความงามของหอคอยแห่งแสงเองความกลมกลืนของแสงที่หักเหแสดงให้เห็นความงามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเขาได้รับฉายาประติมากรผู้ควบคุมแสงด้วยซ้ำเนื่องจากมันมีความคิดสร้างสรรค์และการแสดงออกที่น่าทึ่งสำหรับประติมากรแล้วไม่มีคำชมใดจะดีไปกว่านี้อีกแล้วในความเป็นจริงบีดไม่รู้ว่าเขาได้รับฉายาดังกล่าวเนื่องจากมันมาจากฟอรัมหากเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เงินต่างจากสุนัขจิ้งจอกที่เขาแกะสลักและขายได้3 ซิลเวอร์ข่าวลือและสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาต้องกังวลเลยวานยองกำลังประเมินวีดสูงไปหอคอยแห่งแสงไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถสร้างได้ตลอดเวลาคุณสร้างหอคอยแห่งแสงจากแสงทำไมไม่ทำแบบเดียวกันกับรูปปั้นลาวีดพิจารณาอย่างจริงจังจริงอยู่ที่ฉันละเลยการแกะสลักมาตลอดโตดีมเป็นแหล่งล่าสัตว์ที่ดีมากด้วยเหตุนี้เขาจึงหมกมุ่นอยู่กับการล่าสัตว์มากเกินไปและการแกะสลักก็ถูกลืมไปประติมากรรมจากแสงมีความเป็นไปได้บางอย่างที่จะแกะสลักแสงจันทร์แม้ว่ามันจะค่อนข้างลำบากสำหรับเขาที่จะหาจุดเริ่มต้นแต่ประติมากรแสงจันทร์ก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังบีครุ่นคิดว่าจะสร้างอะไรดีเพราะเขายังไม่มีไอเดียเลยหลังจากพูดไปแล้วมรูปปั้นแบบไหนจะดีนะอะไรที่เคยสร้างแล้วยังเป็นที่พูดถึงอยู่บ้างมันต้องเข้ากับความสามารถที่จำกัดของแสงที่สามารถขึ้นรูปได้ทุกคนต่างครุ่นคิดหลังจากต่อสู้ในปราสาทพวกเขาก็จะครุ่นคิดเรื่องนี้ระหว่างพักและยังคงคิดไม่ออกนี่คือความเจ็บปวดจากความคิดสร้างสรรค์สินะศิลปะต้องใช้เวลาทรมานกับสิ่งที่จะสร้างมากกว่าการสร้างจริงๆสินะแม้แต่แนวคิดที่คลุมเครือว่าจะสร้างประติมากรรมได้อย่างไรก็ยังไม่มีใครเสนอออกมาหลังจากครุ่นคิดทั้งหมดสุเรกาก็พูดขึ้นมาเอาล่ะแล้วนี่ล่ะกลับกันกับแสงล่ะลองแสดงเงาดูไหมโรมูนามองค์เธอด้วยสีหน้าไม่เข้าใจว่าสุเรกากำลังพูดถึงอะไรเงาอะไรเงาของสิ่งต่างๆการใช้เงาเป็นชิ้นงานศิลปะหมายความว่าไง สร้างงานศิลปะด้วยเงาถ้ามีวัตถุก็มีเงาเราสามารถสร้างรูปร่างบางอย่างด้วยเงาได้เหมือนหุ่นเงาไงคะฉันว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดีนะแต่มันเป็นไปได้จริงเหรอที่จะสร้างอะไรบางอย่างด้วยเงาแล้วมันคุ้มค่าที่จะทำเรื่องโรมูน่าสงสัยการใช้วัตถุและแสดงออกผ่านเงาของมันดูไม่น่าสนใจนักแต่วีดกลับเห็นว่าเป็นความคิดที่ดีมากประติมากรทั่วไปที่มีสามัญสำนึกคงไม่พยายามทำความคิดนี้ได้ง่ายๆแต่เขาเห็นข้อได้เปรียบที่สามารถพบได้จากสิ่งนี้แทนที่จะเป็นแสงแสดงออกด้วยเงาเหรอนั่นหมายความว่าฉันสามารถทำให้มันใหญ่เท่าที่ฉันจะพยายามได้การจัดองค์ประกอบรูปแบบที่วีต้องการไม่จำเป็นต้องหาวัสดุด้วยมีวัสดุมากมายที่สร้างเงาได้วีตัดสินใจภายในไม่กี่วินาทีสมบัติฉันจะใช้สมบัติเพื่อสร้างประติมากรรมวัสดุของชิ้นงานราคาแพงชิ้นนี้จะมาจากของที่ได้จากการล่านี่คือแผนการสร้างประติมากรรมที่ทะเยอทะยานดีคุณเห็นไหมจอมจิตและผู้ฝึกสอนเชื่อมั่นในความสามารถของวีพวกเขาดึงเสือของพวกเขาออกมาอย่างพร้อมเพรียงสมบัติของทุกคนรวมกันในที่เดียวเสือที่รวบรวมได้จากดินแดนแวมไพร์นั้นมีจำนวนมหาศาลรวมกันในที่เดียวด้วยความจริงที่ว่าสมบัติเป็นเพียงวัสดุส่วนประกอบราคาของทั้งหมดที่รวบรวมไว้ที่นี่สามารถมีมูลค่าหลายแสนทองได้ผมคิดว่าปริมาณนี้น่าจะเพียงพอวีไปยังเนินเขาใกล้โตดีมเพื่อสร้างหอคอยสมบัติสูงประมาณ5 เมตรติ้งหอคอยของสิ่งของเบ็ดเตล็ดเสร็จสมบูรณ์สถานะของมันไม่เป็นไปตามที่พยายามและชิ้นงานจะยังคงไม่เป็นที่รู้จักแม้ว่าจะสร้างขึ้นด้วยความชำนาญที่ยอดเยี่ยมแต่จะไม่มีใครสามารถพิจารณาและจะมีความยากลำบากในการทำความเข้าใจความแปลกประหลาดของเจตนาของประติมากรคุณค่าทางศิลปะ 15 ผลงานของประติมากรยอดเยี่ยมบีตัวเลือกพิเศษดอกจันผู้ที่เห็นหอคอยของสิ่งของเบ็ดเตล็ดจะได้รับโชคเพิ่มขึ้น20ตลอดวันหอคอยลูดและการสร้างสรรค์เงามันไม่แม้แต่จะเทียบเท่ากับผลงานธรรมดาธรรมดาด้วยทักษะการแกะสลักปัจจุบันของวีรูปปั้นสัตว์ขนาดเล็กของเขาก็ยังมีคุณค่าทางศิลปะแต่เมื่อเทียบกับชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์เหล่านั้นยังไม่เสร็จนะวีดไม่ได้หยุดแค่นั้นปริมาณที่ใช้ยังไม่ถึง1 ใน 10ของปริมาณที่รวบรวมได้แค่เริ่มต้นวีดยังคงซ้อนสมบัติขึ้นไปเรื่อยๆขณะที่ขนาดและความสูงของมันเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งติ้งผลงานชิ้นเอกหอคอยสิ่งของอันโดดเด่นเสร็จสมบูรณ์สถานะของมันไม่เป็นไปตามที่พยายามและชิ้นงานจะยังคงไม่เป็นที่รู้จักด้วยฝีมืออันยอดเยี่ยมความสูงของหอคอยสูงเกิน20 เมตรแนวคิดในการสร้างสรรค์สิ่งของผ่านการสะสมสิ่งของเป็นความคิดที่สดใหม่แต่ยากที่จะได้รับคุณค่าทางศิลปะคุณค่าทางศิลปะ360 ผลงานของประติมากรยอดเยี่ยมบีตัวเลือกพิเศษดอกจันผู้ที่เห็นหอคอยสิ่งของอันโดดเด่นจะได้รับโชคเพิ่มขึ้น20ตลอดวันจำนวนผลงานชิ้นเอกที่เสร็จสมบูรณ์จนถึงตอนนี้25ทักษะการแกะสลักได้รับการปรับปรุงแล้วชื่อเสียงเพิ่มขึ้น3วีดไม่ได้หยุดสร้างหอคอยแค่นั้นมันยังเล็กกว่าที่เขาจินตนาการไว้ในตอนแรกต้องวางรากฐานให้ดีไม่งั้นในอนาคตมันจะพังเขายังคงเสริมความแข็งแกร่งให้กับรากฐานของมันขณะที่หอคอยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องวางตำแหน่งของเสืออย่างระมัดระวังรวมถึงพื้นที่ว่างที่ตั้งใจเว้นไว้ก็ได้รับการพิจารณาด้วยพระจันทร์3ดวงแสงที่สว่างที่สุดควรจะเป็นฉันควรพิจารณาการเปลี่ยนแปลงและวิถีของพระจันทร์แต่ละดวงแม้จะดูง่ายที่จะเริ่มต้นแต่ในจุดนี้มันไม่ง่ายเลย2 วันที่ใช้ในการสร้างหอคอยขนาดของหอคอยสมบัติมหาศาลสิ่งที่สูงที่สุดของมันสูงถึง50 เมตรเขาใช้วัสดุทั้งหมดที่รวบรวมมาจนหมดสิ้นเราต้องการเสือเพิ่มไปล่าอีกครั้งเขาเริ่มล่าม้ายูนิคอร์นและเพกาซัสในปราสาทโตดีมอีกครั้งทุกครั้งที่พวกเขาทำเช่นนั้น สมบัติที่ได้มาก็ทำให้หอคอยเติบโตขึ้นเรื่อยๆขนนก ชิ้นส่วนแก้วแตก เศษโลหะ หัวลูกศร และรากไม้ พร้อมกับวัสดุส่วนผสมอื่นๆ หอคอยอยู่ในสภาพที่สวยงามที่ยากจะเข้าใจ ในที่สุด หอคอยก็สูงเกิน 55 เมตร ติ้ง คลาสสิก หอคอยสิ่งของลึกลับเสร็จสมบูรณ์แล้ว หอคอยนี้ถูกซ้อนด้วยสิ่งของอย่างน้อย 300 ชนิดขึ้นไป ในบางครั้งความหมายของหอคอยไม่สามารถเข้าใจได้ อย่างไรก็ตาม หอคอยประหลาดนี้ไม่มีอยู่ที่ใดบนทวีปแวร์ซายยากที่จะพิจารณางานขนาดใหญ่ด้วยความเป็นศิลปะใดๆ แต่นี่อาจเป็นอนุสาวรีย์ที่ไม่เหมือนใคร แม้แต่เด็กและทหารรับจ้างก็ยังไม่สามารถไม่ได้ยินเกี่ยวกับประติมากรรมของวีด คุณค่าทางศิลปะ 490 ผลงานของประติมากรยอดเยี่ยม วีด ตัวเลือกพิเศษ ดอกจันผู้ที่เห็นหอคอยสิ่งของลึกลับจะได้รับการฟื้นฟู HP และ MP เพิ่มขึ้น 10%ตลอดวันดอกจันผู้ที่เห็นหอคอยสิ่งของลึกลับจะได้รับอัตราดอนอบเพิ่มขึ้น 15%ตลอดวันดอกจันโชค เพิ่มขึ้น 150 ดอกจันความอึดเพิ่มขึ้น 60 จำนวนผลงานคลาสสิกที่เสร็จสมบูรณ์จนถึงตอนนี้ 10 ทักษะการแกะสลักได้รับการปรับปรุงแล้ว ทักษะการแกะสลักได้รับการปรับปรุงแล้ว ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 106 ความอึดเพิ่มขึ้น 1 เสน่ห์เพิ่มขึ้น 2 หอคอยสิ่งของลึกลับได้รับการบรรจุอยู่ในสิ่งมหัศจรรย์แห่งโตดีมแล้วกรรมสิทธิ์ของหอคอยสิ่งของลึกลับเป็นของวีดหากรื้อถอนหอคอยสินค้าขนาดใหญ่เพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน ชื่อเสียงที่ได้รับจะลดลง นอกจากนี้สำหรับชาวโตดีมที่เป็นผู้รักศิลปะ การกระทำดังกล่าว อาจส่งผลให้ความคุ้นเคยลดลงได้ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการสร้างประติมากรรมคลาสสิกค่าฐานะก่อนหน้านี้จะเพิ่มขึ้นหนึ่งในที่สุดก็เป็นผลงานคลาสสิกแม้จะเป็นการเพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในอัตราดอนอบของไอเทม นั่นก็ถือเป็นผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ ในจุดนี้ของการล่า หอคอยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง วีดยังคงพยายามอย่างต่อเนื่องโดยการเก็บสะสมสมบัติขึ้นไปทุกครั้งที่ทำได้ ด้วยความพยายามอย่างสม่ำเสมอ หอคอยก็สูงถึง 60 เมตร และด้วยเหตุนี้วัตถุประสงค์ของหอคอยก็สำเร็จลุล่วงฟูฟูฟูวีดนั่งอยู่บนผลงาน และยิ้ม วันนี้เป็นวันสุดท้ายความลำบากนั้นคุ้มค่าการสร้างหอคอยสมบัตินั้นง่ายกว่าการแกะสลักชิ้นงานมาก เพียงแค่ขยับผิดเพียงครั้งเดียว รอยแผลที่แก้ไขไม่ได้ก็จะยังคงอยู่บนชิ้นงานตลอดไป ถึงกระนั้น หอคอยก็ต้องเสร็จสมบูรณ์ภายในเวลาที่กำหนด ดังนั้นเขาจึงต้องทำงานกับมันเป็นหลายชั่วโมง แต่ถึงกระนั้นมันก็เสร็จสมบูรณ์อย่างปลอดภัยวีดเพียงแค่นั่งรอเวลาขณะที่เฝ้าดูผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ บาลุน โกรุน และเซรุน พระจันทร์ทั้งสามดวงโผล่พ้นหมอกและกำลังเคลื่อนเข้าสู่ใจกลางท้องฟ้า พระจันทร์สองแสงสว่างไสว แสงจันทร์ที่สว่างไสวผิดปกติของโตดีมสองแสง และทุกสิ่งดูเหมือนจะอยู่ในเวลากลางวัน หอคอยอาบแสงจันทร์ ทองคำและเงิน อัญมณี และดาบ รวมถึงชุดเกราะซ่องประกายระยิบระยับในแสงจันทร์ หลังจากกวาดต้อนงานศิลปะทั้งหมดของโตดีม และชมดูแล้ว หอคอยสมบัติที่สร้างเสร็จนั้นสวยงามกว่าหลายเท่าในแสงจันทร์ การหายใจของวีเริ่มหอบเล็กน้อยเฮือก สวยงามจริงๆ เขารู้สึกปิติยินดีกับผลงานชิ้นนี้มากกว่าชิ้นใดๆที่เคยสร้างมา ใครจะไปคิดว่าเขาเป็นใคร นี่คือกองเงินสดจำนวนมหาศาลที่เขาสามารถนั่งทับได้ ความฝันของนักเล่นเกมสายดาร์กวีดรู้สึกตื่นเต้นเงินทั้งหมดนี้ ฉันกำลังนั่งอยู่บนเงินทะเลแห่งสมบัติที่สะสมที่เขาสามารถว่ายน้ำได้ ภูเขาแห่งสมบัติที่เขาสามารถนั่งได้ และแม้กระทั่งสามารถงีบหลับได้ ความสุขของวีดพุ่งสูงสุดราวกับพระอาทิตย์ขึ้นในจุดที่สูงที่สุดบนท้องฟ้าต้องลิ้มรสเงินที่ได้จากสิ่งนี้ด้วยยังคงดำเนินต่อไป เงาของหอคอยทอดยาวไปทางโตดีม เงาของหอคอยที่เปลี่ยนแปลงไป เขาขึ้นอยู่กับตำแหน่งของพระจันทร์3ดวงสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเงา รูปร่างของเงาหอคอยปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆติ้งผลงานชิ้นเอกงานชิ้นแรกที่พยายามอย่างรุ่งโรจน์หอคอยเงาลึกลับเสร็จสมบูรณ์แล้วหอคอยลึกลับถูกซ้อนด้วยสิ่งของอย่างน้อย300ชนิดขึ้นไปในบางครั้งความหมายของหอคอยไม่สามารถเข้าใจได้แต่ในบางช่วงเวลาการแสดงออกจะปรากฏชัดเจนในเงาการพยายามที่ไม่ธรรมดาของประติมากรผู้มีชื่อเสียงไม่มีสิ่งใดนอกจากความชำนาญที่นำมาใช้อย่างไรก็ตามชื่อของประติมากรจะถูกประกาศไปทั่วทวีปคุณค่าทางศิลปะ 3,640 ผลงานของประติมากรยอดเยี่ยมบีตัวเลือกพิเศษดอกจันผู้ที่เห็นหอคอยเงาลึกลับจะได้รับการฟื้นฟู HP และ MP เพิ่มขึ้น 25% ตลอดวันดอกจันผู้ที่เห็นหอคอยเงาลึกลับจะได้รับอัตราดอนอบเพิ่มขึ้น 19% ตลอดวันดอกจันโชคเพิ่มขึ้น 180 ดอกจันความอึดเพิ่มขึ้น 60 ดอกจันการโจมตี critical มีโอกาสสำเร็จ 30% ดอกจันผู้ที่สร้างประติมากรรมนี้จะได้รับฉายาดอกจันไม่สามารถใช้ร่วมกับประติมากรรมอื่นๆได้จำนวนผลงานชิ้นเอกที่เสร็จสมบูรณ์จนถึงตอนนี้ 5 ทักษะการแกะสลักขั้นสูงเพิ่มขึ้นเป็นระดับ 4 ประติมากรรมจะละเอียดอ่อนมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ฝีมือในการทำเครื่องประดับจะให้ผลลัพธ์ที่โดดเด่นความชำนาญทักษะหัตถกรรมเพิ่มขึ้นความเข้าใจในทักษะประติมากรรมถึงระดับกลางแล้วผลของทักษะการแกะสลักจะเพิ่มขึ้น 20% สามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตที่บินได้เมื่อใช้ชิ้นส่วนแปลงร่างจะได้รับคุณสมบัติ1ชนิดชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 1,265 ค้าฐานะศิลปะเพิ่มขึ้น 19 ความอึดเพิ่มขึ้น 3 ความอดทนเพิ่มขึ้น 9 เสน่ห์เพิ่มขึ้น 5 ได้รับฉายาช่างฝีมือผู้สร้างผลงานยอดเยี่ยมสามารถก่อตั้งสมาคมช่างแกะสลักได้และสามารถใช้อิทธิพลในด้านวัฒนธรรมและศิลปะได้ความน่าดึงดูดเพิ่มขึ้น 100 ข้อจำกัดทักษะการแกะสลักขั้นสูงระดับ 3 หรือสูงกว่าประติมากรรมที่สามารถได้รับชื่อเสียงอย่างมากเมื่อเสร็จสมบูรณ์ประติมากรรมที่ไม่ใช่รูปธรรมผ่านเงาค่าตอบแทนสำหรับการสร้างผลงานครั้งแรกนั้นมหาศาลผลงานที่ไร้ซึ่งความเสียใจเป็นงานที่ทำได้ดีวีก็รู้สึกโล่งใจมากเช่นกันผลงานของเขายังคงถูกจัดอยู่ในกฎเกณฑ์ของความรู้สึกของศิลปินหากเขาไม่ได้กล่าวถึงความหมายของผลงานระดับความเข้าใจและความสำเร็จก็ยากที่จะรู้สึกแต่ทุกคนสามารถรับรู้ถึงความหมายแฝงของผลงานได้อย่างง่ายดายผ่านเงาของหอคอยเงาของหอคอยแสดงให้เห็นเพียงหนึ่งเดียวผู้ชายคนหนึ่งกำลังบิดคอไก่เขายังคงไม่ปล่อยความโกรธแค้นความเศร้าที่ไม่ได้กินไก่ครึ่งซอสครึ่งทอดนั้นชัดเจนผ่านเงาของหอคอย